สวัสดีวันอังคารนะครับเพื่อนๆวันอังคาร ทีมงานท่าเรือหญิงก็ใส่เสื้อสีชมพูกันนะครับ จะเป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวของคลองดำเนินสะดวกนะครับเพื่อนๆ มีทั้งเรือยนต์เรือพายนะครับไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเหมือนเดิมนะครับ เรือหางยาวสวยๆมาให้ชมกันนะครับ เรือรับนักท่องเที่ยวนะครับ เที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกกันนะครับเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเหมือนเดิมนะครับ วันอังคารทีมงานท่าเรือหญิงกอล์ฟของเราก็ใส่เสื้อสีชมพูกันนะครับ เรือหางยาวสวยๆมาให้ชมด้วยนะครับ
Oh, I was trying to get. You just look so cool, like you were like just sitting on the phone, like waiting. <laughs> Like, you were just like, Until like and then you did this, I was like,
ลำนี้ก็ไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกกันมาแล้วนะครับ ก็เตรียม ขึ้นจากเรือนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปกันนะครับ ยาวสวยๆเลย